สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ทุกคนเป็นคือกันบ่ ชีวิตของความเป็นแม่เนาะ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวา เป็นวันหยุดที่เขาจะต้องมาเที่ยวปีใหม่เนาะ ทุกคนแม่ๆทั้งหลายเตรียมอีหยังไว้ให้ลูกกินแน่สำหรับแม่นะเตรียมที่นอนนุ่มๆซักผ้าผ้าปูหอมๆไว้ทาแล้วก็เฮ็ดแนวกินที่เขาชอบ ที่เขามักกินเนาะ เขาเกิดมาเขาก็อยู่กับแม่ค้าขาหมูแม่ย่าเป็นแม่ค้าขาหมูเขาขายข้าวมันไก่เนาะ ก็เขาก็จะชินกับตรงนี้ พอไปกินข้างนอกมันบ่แม่นฝีมือแม่เพิ่นเพิ่นก็อืมก็อร่อยอยู่แม่แต่คิดถึงฝีมือแม่เขาก็ว่านะ เขาโทรมาบอกเออเขาจะกลับบ้าน เขาก็เลย เอาอะไรให้กินดีเนาะ <laughs> อันดับแรกก็จะพาเพื่อนมาด้วยก็เออเอาขาหมูไว้ให้กินก่อนแล้วกันอย่างอื่นค่อยว่ากันใหม่เออโอเคเนาะแม่จะพามาทำขาหมูค่ะทุกคน
ว้าว
มาเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกเขาจะมาขั่วเครื่องก่อนนะ โอ้แม่ยังไม่ปิดแก๊สติดแก๊สเลย เราจะมาคั่วเครื่องมันก่อนใส่พริกไทยลงไปค่ะ พริกไทยแม่ซื้อห่อละสิบบาทธรรมดาบ้านเฮาล่ะค่ะบ่ได้ไปตลาดซื้อแถวหมู่บ้าน ขาหมูก็สั่งแม่ค้า อันนี้ อันนี้เครื่องพะโล้ เดี๋ยวไอ้กระทะฮ้อนเขาค่อยใส่เนาะค่ะเนาะหรือใส่ ใส่พร้อมน้ำตาลที่เราคั่วก็ได้โอเคค่ะเขามาคั่วนี่กันเลย คั่วนิดนึง แล้วค่อยใส่น้ำตาล ลงไปคั่ว คั่วให้มันหอมค่ะ เออเริ่มหอมแล้วค่ะ หอม พอเขาหอมแล้วเนาะ เอาใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บ อันนี้ก็ประมาณขีดหนึ่งเนาะประมาณนี้แหละ หมูแม่นะขาหมูของแม่นะสี่กิโล แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วย ผสมสองอย่างเข้าด้วยกันค่ะ ประมาณหนึ่งทัพพีกับประมาณหนึ่งขีดประมาณซ้ำกัน คั่วให้เขา ออกเป็นสีน้ำตาลค่ะแต่ยังบ่ทันให้ไหม้นะคะ คั่วไปเรื่อยๆ ให้เขาละลาย เป็นสีน้ำตาลค่ะ จ้าน้ำตาลละลายแล้วค่ะรอให้เขาเป็น ออกสีน้ำตาลใหม่ๆนิดนึงนะคะเนาะแต่ไม่ให้ไหม้ ให้เขาเป็นสีน้ำตาล หอมพริกไทยค่ะพริกไทยเอาออกขั่วก่อนหรอ เห็นบ่คะ เราจะทำเอาสีมัน สีน้ำตาลนะ วิธี แต่งสีขาหมูค่ะ บางคนเพิ่นก็จะใส่ซีอิ๊วดำ แต่ว่าเขาใส่อยู่ แต่ว่าเขาใส่ไม่เยอะ เราจะเอาสีจาก น้ำตาลที่เราคั่ว เห็นไหมคะ เริ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้ว เข้มอีกนิดนึง หอม อันนี้คือผงพะโล้กับเครื่องพะโล้ห่อละห้าบาทนะคะ แม่จะใส่ขั่วลงไปน้ำกันเลยค่ะ อืม เขาจะหอมมาก หอม เห็นไหมคะ เขาจะเป็นฟองสีน้ำตาล แล้วเราก็จะใส่ ใส่น้ำ กับน้ำเห็ดหอมลงไปค่ะ เสียงเขาจะจวดมากนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องเขาจะหอมมากเลย เราจะไม่ห่อนะคะ เพราะว่ามัน เอาทำกินเอง เดี๋ยวเครื่องพวกนี้พอเวลา เราต้มไปเรื่อยๆ เขาจะนอนก้นของเขาเองค่ะ ตามที่แม่ขายมาเนาะ ถ้าทำขายเราห่อได้ค่ะ ห่อได้ เพราะลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ชอบเครื่อง แต่เราทำกิน เครื่องไม่เยอะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราก็เติมข่า รากผักชี ราก รากผักชีนี่แม่ใส่ ประมาณห้ารากค่ะ ข่าหัวหนึ่ง ข่าไม่แก่มาก ตามที่เขาขุดได้ค่ะ กระเทียมสิบกีบ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ผัดพร้อมกัน ผัด ผัดพร้อมกันเลยค่ะ ผัดพร้อมกันเลยลูก ผัดพร้อมกันเลย เห็นไหมคะน้ำเขา อืม สีเป็นตาแซ่บ เห็นบ่ ผัดให้น้ำเขามันเดือดนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราจะฟ้อนซ่อนใส่หม้อ นี่ค่ะลูก เราจะเอาใส่หม้อ หม้อตัวนี้เนาะ เอาใส่หม้อตัวนี้ เพราะว่าเราจะต้มตัวหม้อตัวนี้ คือจะต้มกระทะ ต้มใส่หม้อแล้วกัน ง่ายๆ นี่ค่ะ แม่ก็จะใส่หม้อ เอาเครื่องใส่หม้อไปก่อน นะคะ เครื่องใส่หม้อไปก่อน เรายังไม่ใส่เครื่องปรุงเด้อ ใส่หม้อไปก่อน ค่ะ แล้วเราก็ มาผัด เอาหมูลง เคลือบเอาคาราเมลมันก่อนค่ะ คาราเมลจาก น้ำตาลที่เราทำเด้อ เขาจะเอาสีสันค่ะ อันนี้สั่ง สั่งแม่ค้า เอาไว้ สั่งแม่ค้าไว้ แม่ค้าบ่เข้าใจ แม่ค้าตัด ตัดให้เหมือนต้มยำเลย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ขาหมู แม่ค้าตัดให้ปานเฮาสิต้มยำ เอาลงไปดาดเลยค่ะ เฮาเอาสี เอาสีสันของเขา แต่งสีแต่งสันหน่อย เห็นบ่คะทุกคน สีสันนางเริ่มมาแล้วค่ะ สีสันน่าทานมากแล้ว แค่นี้แหละค่ะ เฮาก็ ยกใส่หม้อใหญ่ไปเลย เอาใส่หม้อใหญ่ไปเลย เอาสีสันเขา เดี๋ยวพอต้มไปเรื่อยๆ สีเขาก็จะสวยเองค่ะ ทุกคน หมูสี่กิโล ต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งเด้อค่ะ ตุ๋นไฟกลางไปเรื่อยๆ อย่าไป อย่าไปตุ๋นไฟอ่อน ตุ๋นไฟกลางไปหาแห้ง สีเขาจะสวยค่ะทุกคน บางคนบ่เข้าใจอ่ะ ตุ๋นไฟอ่อน สีบ่สวยแล้วค่ะ เป็น มันจะคล้ายๆเป็นสีหมูเน่าทันทีเลย เราก็จะมา มาทำสีสันหมูต่อไปเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนหมูสี่กิโลหมดค่ะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ สีสันนางก็จะมา เต็มหม้อพอดีเลยค่ะ ระวัง ระวังต้มไหม้เขาจะใส่ไฟแห้งสุดเนาะ เพื่อให้เขาเดือด แล้วค่อยรีมาเป็นไฟกลาง ใส่น้ำเต็มหม้อพอดีเลย ปิดฝาค่ะทุกคน เต็มหม้อพอดีค่ะ เขาก็มาปิดฝาให้รอให้เขาเดือดแล้วค่อยมา ค่อยมาช้อนฟองออกเนาะค่ะเนาะ น้ำเดือดแล้วค่ะเขาเขาก็จะมาปรุงเครื่องเนาะ ปรุงเครื่องกันเลยค่ะ แม่ก็จะใส่ ซอสฝาเขียวค่ะ ประมาณ กระบวยหนึ่งหรือว่าสี่ช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละค่ะ ซอสฝาเขียว เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป ผงรสดีสองช้อนโต๊ะ รสดีค่ะสองช้อนโต๊ะ ที่ขาดไม่ได้ เพราะว่าเครื่องปรุงเขาหน่อยเขาบ่บ่ได้ไปตลาดเนาะ แม่ก็จะซื้อ รสดีพะโล้ค่ะ เป็นอัน ซองละสิบเจ็ดบาท แม่ใส่หมดซองเลยค่ะ ถ้าเราไปห้างหรือไปอะไรเราก็ไปซื้อไอ้ เครื่องพะโล้อ่ะซองหนึ่งประมาณ สามสิบกว่าบาท ใส่หม้อเนี้ย หม้อนี้ประมาณ ห้าถึงหกโลเนาะที่แม่ต้มเนาะ หม้อเล็กเนี่ย เบอร์ เบอร์เท่าไหร่เบอร์สามสิบสองบอกหม้อเนี้ย ถ้าหม้อใหญ่หม้อเบอร์สี่สิบแบบประมาณสิบโลสิบห้าโล อันนี้หม้อเล็ก ใส่เครื่อง ใส่ผงเล้ง แต่วันนี้แม่ไม่ได้ใส่นะคะ ผงเล้งจะอยู่ที่แมคโครค่ะถ้าถ้าจะทำขายนะคะ เราไปซื้อผงเล้งมาใส่ ใส่แล้วก็ ชิมดูตามตามรสชาติของเราละค่ะ ผงเล้งจะทำให้นัวให้หวาน แล้วเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้แม่ก็จะมาต้มไข่ นี่ค่ะทุกคน ต้มไข่ใส่พะโล้ ใส่ขาหมูค่ะ น้ำกำลังเดือดปุ๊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 ด แม่จะพามาดูแม่ต้มไข่ ไข่ประมาณสิบใบ กำลัง ต้ม ขาหมูทำไมต้องมีไข่แม่ลูกชายจะถาม กำไรของหมูเนาะคือไข่ คนกินก็จะชื่นใจ ถ้าขาหมูคุณมีไข่แล้วก็ผักเยอะๆ เดี๋ยวรอให้เขาเซตตัวอีกทีนึงแม่จะพามาดูอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกัน จ้าระหว่างที่รอ ขาหมูสุกเนาะ ขาหมูเปื่อยเขาจะมาต้มน้ำ เฮ็ดน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มขาหมู แม่จะใส่น้ำไปครึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ใส่พริกตามใจชอบค่ะแม่จะใส่ถ้วยหนึ่งพอดี เขาจะท่วมพอดีค่ะ จะท่วมพอดีแม่ก็จะใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าเราต้องใส่น้ำส้มมันจะพอดีกันค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้มเพื่อเพื่อให้เขาสุกค่ะเวลาเราไปปั่น ก็จะเป็นพริกดอง กินกับขาหมูค่ะ จะแซ่บมาก รอให้เขาสุกเนาะค่ะเนาะระหว่างที่รอ รอน้ำจิ้ม เขามาปอกไข่ใส่หม้อก่อนเนาะค่ะเนาะไข่สิบใบ ที่เราต้มไป อาจจะมาเคาะเคาะเคาะเขาจะได้แกะง่ายๆ เคาะแล้วก็เอาลงหม้อก่อนค่ะให้น้ำซึมเข้าวิธีเกาะแกะไข่ ใส่หม้อของแม่เนาะ แกะใส่ชามนี้เลย มาทุกคนมาแกะไข่นำกัน เห็นบ่คะ เขาจะแกะง่าย เห็นบ่คะ เขาจะแกะง่ายถ้าเรา กระเทาะ กระเทาะเปลือกไข่แล้วเอามาจุ่มลงน้ำน้ำก็จะซึมเข้า เข้าเปลือกไข่แล้วก็จะแกะง่ายค่ะวิธีต้มไข่ ต้มไข่แบบธรรมดาธรรมดา จ้าเดี๋ยวแม่แกะเสร็จ เดี๋ยวเอาไปใส่หม้อด้วยกันเนาะ มาจ้าทุกคน มาเอาไข่ใส่หม้อกันค่ะ ใส่ลงไปเลย อู้สีสัน สีสันสดใส ขาหมูก็เริ่มเป็นขาหมูแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ แต่เขายังไม่เปื่อย อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ อีกครึ่งชั่วโมง เฮายังบ่ชิมตอนนี้ค่ะ รอให้น้ำเขางวดก่อนนะคะ ให้น้ำเขางวดแล้วก็ เฮาจังค่อยมาซิมแล้วก็ปรุงเครื่องอีกเทื่อนึงค่ะ แล้วก็จังค่อยใส่ใบเตยหอมๆลงไป ระหว่างที่รอหม้อเนาะ เรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มที่เฮาต้มไว้เนาะ มี พริก พริกกับเกลือค่ะ ที่เฮาต้มไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ น้ำส้มสายชู สามช้อนโต๊ะได้ค่ะลูก สามช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป น้ำกระเทียมดองถุงละห้าบาทค่ะ ใส่ไปหมดทั้งถุงเลย ทั้ง ทั้งกระเทียมดองทั้งน้ำใส่ลงไปเลย ผงนัวขาดไม่ได้ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดงค่ะ สองช้อนชา ใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วค่อยซิม สองช้อนชา ปิดฝา โอ้ยแม่ลืมกระเทียมสด กระเทียมสดค่ะ ประมาณครึ่งถ้วย ตามความ เหมาะสมที่เขาอยากอัน ชอบที่เขาชอบล่ะค่ะ เขาเอาไปเฮ็ดขายเนี่ยเขา มันความเคยชินเนาะเขาชอบรสใดเขามาซิมเอาค่ะ มีกระเทียมมีพริก พริกนี่เขาไปต้มกับเกลือค่ะ แล้วก็มาปั่นใส่กันกับกระเทียมดอง ใส่ชูรสนิดหน่อย เราค่อยมาซิมดูค่ะ แม่จะไม่ใส่รากผักชีนะคะ เพราะว่า เฮาใส่ไอ้ พริกดองเฮาเฮ็ดเป็นพริกดองนะคะ มันจะอยู่ได้ เป็นอาทิตย์นะคะเนี่ย แต่ที่แม่ทำขายอ่ะ เต็มที่ก็สองวันก็หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ ชิมดูรสชาติ ชิมดูรสชาติ ชิมจักหน่อย กันบ่ซิมกับบ่แม่นแม่ค้าแล้วเนาะ มาค่ะทุกคน แม่จะพามาซิม อืม จังสี่เลยค่ะ เปรี้ยว เค็ม นัว ได้ที่แล้วค่ะ แค่นี้แหละ ตามที่แม่เฮ็ดเนี่ยเป๊ะเลย ได้หลายได้หลายจานอยู่ด้วยค่ะ เรามาใส่ถ้วยกัน ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้ม
Wow.
แก้เลี่ยนสำหรับขาหมูเนาะ รสชาติจัดจ้าน เปรี้ยวเค็มนัว เอาไปกินกับขาหมูค่ะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ มันเป็นพริกดองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาซิมกันเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ อันนี้
มาชิม
เอา
โอ้โห ดูสิ น่ากินมากเลยแล้วเราก็จะมาใส่
มันมี มันมี
ไส้เตยหอมค่ะ
ค่ะ
ไส้เตยหอมกันค่ะ อุ้ยหอม สามบ้านแปดบ้านก็เตยหอมนี่แหละค่ะ เตยหอม อันนี้แม่เอาของแม่ปลูก บ่ได้ซื้อตลาด แล้วเราก็จะมาชิมกันค่ะ ทุกคน
นี่เป็นดีอะค่ะ
มาซิมเบิงว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหนตั้งแต่ต้มมา ต้มมา สี่สิบนาทีแล้วเรายังไม่ชิมเลย ให้หมองวด
ใช่ยังไม่ชิมเลย
เรามาชิมกันค่ะ รสชาติเขาจะเป็นยังไงนะ
คุณย่าหนูอยากจะมาหา
เดี๋ยว เดี๋ยวมาชิมกับย่าลูก มาชิมกัน ยังยังไม่นัวเต็มที่ พี่อลิสลองชิมดู สุดยอดไปเลยไหม
ค่ะ
ต้องให้หวานกว่านี้หน่อยนึง
หนูอยากหนูอยากกินอ่ะ
ค่ะ ต้องให้หวานกว่านี้หน่อยนึงแม่ชอบหวาน หวานเค็มได้แล้ว ขาดหวานกับนัว เรามาใส่ชูรสกันค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ใส่ชูรสกันเลย งานนี้ชูรสต้องมาแล้ว แต่ว่าเขาได้ ได้ความนัวจากรสดีแล้ว ได้ความนัวจาก ไอ้ ผงปรุงรสของ พะโล้ไปแล้ว ขาดขาดความนัวจาก ผงชูรสเอ้ยผงชูรสเนาะค่ะเนาะ แม่จะใส่ช้อนโต๊ะหนึ่งเลยค่ะ งานนี้ ความนัวมาแน่ ความนัวมาแน่ค่ะทุกคน แม่ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ชูรส แล้วเราก็จะมา ชิมใหม่ค่ะ เราก็จะมาชิมใหม่ ซิมเบิงซิมเบิง อื
อ่าอ่าอ่า
ม อ๋ออลิสจะชิมด้วย เป็นไงคะ
อืมอร่อยค่ะ
สุดยอด
หนูอยากกินอีก
สุดยอด เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยค่ะ
ยำมันหมู
เดี๋ยวรอ รออีกนะคะ ให้เขาครบชั่วโมงแล้วเราจะมาตักใส่จานกัน ทำเป็นข้าวขาหมู มาจากทุกคน เรามาดูขาหมูกัน นิ่มมาก คากิ คากิพร้อมเสิร์ฟ แม่ค้าสับให้จนลุ่ยเลยค่ะทุกคน มาแล้วค่ะ ว้าว ไข่ มาค่ะ ขาหมูพร้อมเสิร์ฟ ไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ ไปไปไปโอ้ยแม่เตรียม แม่เตรียมคะน้ามาอย่างดีลืมค่ะทุกคน ลืมลวกคะน้า น้าอ่อนๆ จัดลงไปเลยค่ะ ถ้าเราทำขายเราทำเยอะ ลวกหม้อต่างหากก็ได้เด้อ แต่ถ้าลูกค้าทยอยมาเราก็เอาใส่หม้ออย่างนี้ก็ได้ค่ะ เขาจะมีที่พักเนาะ ถาดพัก ทุกคนมาเบิ่ง อุ้ย ออนเป็นออนค่ะคะน้า เดี๋ยวแม่จะไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟ ขายเขตเขตใกล้บิ๊กซีใกล้สะพานบิ๊กซี แต่เดี๋ยวนี้หยุดขายแล้วค่ะ เกษียณแล้ว สับพร้อมเสิร์ฟ ลูกค้ารับแบบไหนดีคะ เอาคากิด้วย โอเคค่ะ คากิเด้งๆค่ะ กระดูก กระดูกร่อนๆ จัดเลยค่ะลูกค้า
Okay.
รับเนื้อด้วยนะคะ จัดมาเลย เนื้อก็มาค่ะ หนังเด้งๆก็มาค่ะ สมัยก่อนแม่ขาย จานละสี่สิบบาท รับเอ็นด้วยไหมคะ เอ็นหัวเข่าค่ะทุกคน ดูสิ ป๊าด อ่อนซ้วนแหม วันนี้ข้าวหมดหม้อแน่ๆ เกรงใจสำหรับคนนั่นไขมัน เอ็นหัวเข่า พร้อมคะน้ากรอบๆค่ะ กรอบมาก พร้อมเสิร์ฟลูกค้า น้ำซุปราดค่ะ เยิ้มๆ น้ำจิ้มรสแซ่บ น้ำจิ้มรสแซ่บมาแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ อ๋อ ลืมไข่นะเนี่ยลูกค้า ขาหมูต้องไข่มี ลืมไข่ให้ลูกค้าเลย ไม่มีไข่ไม่ได้ ผักชี บ้านเราผักชีโรยหน้าซะหน่อย พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไปตั้งโต๊ะกันเลยค่ะ ว้าว เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปตั้งโต๊ะกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ขาหมูแม่ย่าค่ะ คากิเน้นๆ พร้อมเสิร์ฟค่ะ